มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศกับความคืบหน้าของเที่ยวบินของสายการบินเยอรมันวิงส์ที่ตกที่ฝรั่งเศสนะครับโดยหัวหน้าของนิตยสารปารีสแมทช์นะครับออกมาเปิดเผยเหตุผลที่จะไม่มีการนำคลิปวิดีโอของเหตุการณ์ออกมาเผยแพร่ เนื่องจากว่าเนื้อหาค่อนข้างจะน่าหวาดกลัวนะครับรวมทั้งเป็นการบันทึกเวลาสุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัวของคนที่รู้ตัวว่ากำลังจะเสียชีวิตครับ เมื่อวานนี้เว็บไซต์ของนิตยสารรายสัปดาห์ปารีสแมปของฝรั่งเศสนะครับออกมาเผยแพร่บทสัมภาษณ์พิเศษของนายเฟรเดริก เฮลแบร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมข่าวของปารีสแมทช์ที่ยืนว่าคลิปวิดีโอนาทีสุดท้ายของผู้โดยสารและลูกเรือเที่ยวบิน 4U9525 ของสายการบินเยอรมันวิงส์นั้นมีอยู่จริงครับและเป็นคลิปวิดีโอของจริงที่บันทึกจากโทรศัพท์มือถือของผู้โดยสารหรือไม่ก็เป็นลูกเรือคนใดคนหนึ่งในช่วงก่อนที่เครื่องบินนั้นจะตกลงบริเวณเทือกเขาแอลป์ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดยเมื่อวานนี้ตำรวจฝรั่งเศสปฏิเสธว่าไม่มีคลิปนี้และกล่าวหาว่าอาจจะเป็นของปลอมครับซึ่งนายเฮลแบร์ยืนยันว่าคณะกองบรรณาธิการของปารีสแมทช์นั้นร่วมกันดูแล้วนะครับและก็ได้มีมติเอกฉันท์ว่าเป็นข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับเหตุการณ์และเชื่อได้ว่าเป็นของจริงแต่เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้น่าหวาดกลัวเป็นอย่างมากครับดูแล้วน่าขนลุกแต่ไม่สามารถช่วยกันแยกแยะว่าใครเป็นใครจึงได้ทำการเปิดเผยข้อมูลออกมาแต่เป็นการเปิดเผยในรูปแบบของการบรรยายข้อเท็จจริงแบบลำดับเหตุการณ์ตามอย่างการสอบสวนในภาพรวมเท่านั้น เขาเล่านะครับว่าวิดีโอนี้ถ่ายจากด้านหลังของเครื่องบินเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องของคนที่ตกอยู่ในภาวะความหวาดกลัวอย่างที่สุดเป็นภาวะของคนที่ตกใจอย่างสุดขีดขวัญผวาเป็นลักษณะของคนที่มองเห็นความตายอยู่ตรงหน้าครับซึ่งนี่คือสิ่งที่น่ารันทดเป็นอย่างยิ่งจนเขาไม่สามารถนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่ได้ครับ